สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม นี่พาพี่น้องมา หาดักหนูนะครับ เมื่อนี้เขาสิมาดักหนูในป่าผือเนี่ยครับผมเลาะหิมหนองนะครับ ผมมาใส่เบ็ดแล้วผมเห็นว่ามันมีห้อยหนูกัด น้ำหยาเนาะก็เลยว่าสิมาดักหนูน้ำนะครับพี่น้องหนูน้ำป่าผือ หนูกับตัวบ่ใหญ่หรอกครับเป็นพวก ตระกูลหนูทองขาวหนูน้ำนะครับผมสายพันธุ์ก็สิประมาณนั้นล่ะ เพิ่งจากห้อยกัดห้อยขี่มันนะเนาะ <laughs> วันนี้เขาจะใส่ เป็นตัว นี่ครับผม กับโมนิฟายนี่แหละกับมีห้ำ มีห้ำผสมกับอ่ามันนะครับพี่น้องมันสำปะหลัง เดี๋ยวสิมาเอามาออย ใส่น้ำปลาผือว่าสิเป็นจังได สิ ได้หนูบ่ครับผมปกติใส่สูตรนี้ก็สิได้หนูได้นกนะครับผม ดักเอาคุยางขันถึกยังก็เอาครับผม <laughs> ดักน้ำปลาผือ ไปครับผม ไปลุยไปดักหนูน้ำกันครับ ไปครับ ครับผมห้อยมันกัด นี่มันมากัดหญ้าอยู่นั่นสิครับ ห้อยกัดหญ้าเลยพี่น้อง มองได้มีห้อยกัดหญ้าใส่ไว้มองมันกัดนี่แหละ บางหมองเขาก็ต้องเฮ็ด ทางให้มันเอาครับ นี่ครับผม หนูมันอึดเนาะ ทั้งผมก็ เอาคู่หนูแหละครับพี่น้องเอ้ยขนาดหนูหน่อยยังอึดอยู่ <laughs> มันพ่อมองกับบ่หลายดอกมองมันกัด ก็เลยต้องมาลอง หนูใหญ่นี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับแห้งหายาก แถวนี้คนหาหนูเก่งครับ <laughs> โอ้ยจังไดล่ะ กับผมเฮ็ดทางเข้าไปปุ๊บ แล่นออกมา ตามลำผือนะครับ ครับผม มองเพิ่นกัดหญ้าไว้ มองนี่สิเก่าจังหน่อย หอยมันมา เล่นกัน นี่ นี่หลังหนึ่งครับ อืม มันหลันเร็ว เอาใบบัวใส่กันนะพี่น้อง ลองเบิ่ง สูตรใบบัว สูตรใบบัว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันครับผม นี่แหละครับผมใส่หนูน้ำปลาผือ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ผมมาใส่หนู น้ำปลาผือนี่ครับใส่นกใส่หนูตึกยังก็เอา ปกติก็มีหนูน้ำนะครับผมแต่ว่า ปีนี้หนูมันอยากอึดนะครับ หนูมันอยากอึด เลยว่าจักสิมีโตบ่มี ขนาดหนูยังหายากเอ้ยขนาดหนูแบบ หนูน้ำเนาะครับยังหายากอยู่โอ้ย นี่ก็บ่ถือครับ นี่ก็บ่ถือ เบิ่งลอง เบิ่งลองหิมหิม หิมก่อน คืออยากกินปิ้งหนูซั่นดอกพี่น้องสิได้ปิ้งบ่ล่ะ <laughs> บ่มีหยังกินว่ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางในบัดนี้ครับ โอ้ละเนาะ หนูน้ำเอ้ย <laughs> หนาวถึกแล้วครับผม นี่แหละครับหนูน้ำเฮา ตัวนี้อู้ ของดีตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้คือ หำโทนครับ หำโทน หำโทนตัวใหญ่อยู่นะ หำโทนเลยครับ เออแต้มแรกมาแล้ว โทนหำโทน ส่วนใหญ่จะหนักไปทางทางเงียบนะครับผม หนัก ทางเงียบ บ่ถือครับ หนูบ่หลาย ขนูหลายเข่าว่านคู่หลังพุ่นนะพี่น้อง นี่บ่เข่าบ่มีหนู นี่ก็บ่เข้าเลย นี่ก็บ่เข้าพี่น้อง สังเกตเมื่อมันบ่ลั่นเลย บ่ลั่นเลย หลังนี้ก็บ่ลั่นเออ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตัวเดียวแล้วพี่น้องเบิดละสิบหลัง ไป เบิดแล้วเบิดแล้ว นี่ครับผมไม้ นี่ครับผมผลงาน ได้หนูน้ำ หนูน้ำตัวหนึ่งหำโทษ ใส่ไว้สิบหลัง ก็ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องหนูมันอึดอีหลีทั้งผมขนาดหนูน้ำยังยังหายากครับพี่น้องหนูหน่อยหนูพุกนี่ก็ ยังหายากครับพี่น้อง คืออยากหนูปิ้งนะครับก็เลยว่าโอ้ มื้อนั้นมาใส่เบ็ดคือ เป็นแต่มีหนูอยู่กับมัน บ่มีครับพี่น้องสังเกตว่าฮอยกัดหญ้าก็บ่หลายเนาะ บ่หลายปกติมันสิแตกเอเล่อยู่ นะได้ปิ้งอยู่ดอกพี่น้อง ได้ได้ปิ้งแบบว่าปิ้งอีหลี <laughs> ได้เล็กซอนสักตัวก็ชื่อสิอันนี้เดี๋ยว ตัวเดียวกับนะพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง ใส่ไปสิบหลังก็ลั่นหลังนึงอะครับเข่าหลังนึงที่เหลือก็บ่เข้า ครับผมจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ